จ๊ะเอ๋CHANNEL สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ กำลังจะพาทุกคนมาร้านอาหารครัวบนดอยนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม อยู่เลยสี่แยกวังม่วงมาครับสี่แยกไฟแดงมานะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ อยู่ทางขวามือนะครับ มุ่งหน้าไปทางเขื่อนป่าสักนะครับผม จากสี่แยกไฟแดงวังม่วงนะครับ มุ่งหน้าไปทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ออกจากสี่แยกไฟแดงมาประมาณหนึ่งกิโลอยู่ตรงขวามือนะครับ ร้านอาหารครัวบนดอยครับผม ครับผมเลี้ยวเข้ามานะครับ จะมีที่จอดรถให้ด้านล่างนะครับ ผมหรือจะไปจอดด้านบนก็ได้นะครับ ผมแต่ว่าอาจจะ ครับจำกัดหน่อยนะครับ ผมถ้าสะดวกก็จอดไว้ด้านล่างก็ได้นะครับ ครับผมเป็นร้านอาหารครัวบนดอยครับผม นั่งอาหารไปนะครับ ชมวิวไปอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อนๆครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยนะครับ ผม ครับวิ่งรถขึ้นมานะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีที่จอดรถนะครับผม แต่ก็จำกัดนะครับ ถ้าสะดวกก็จอดข้างล่างก็ได้นะครับผมเพื่อนๆ ข้างบนก็จะมีที่จอดรถจำกัดนิดนึงนะครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นเก้าอี้เสริมนะครับ ถ้าเกิดมันเต็มเนาะ ก็จะมีจุดชมวิวตรงด้านนี้ครับเพื่อนๆนั่งสั่งร้านอาหาร นั่งทานกันนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับผม ชมวิวไปนะครับ ที่เขื่อนป่าสัก ครับผม แล้วก็จะมีด้านนู้นเป็นองค์พระใหญ่ครับเพื่อนๆ องค์พระใหญ่อยู่ด้านนู้นนะครับผม มีเขื่อนนะครับ ครับผมมีมุมนะครับถ่าย ภาพเซลฟี่กันนะครับทางด้านนี้นะครับผม บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มานั่งทานแล้วก็มานั่งชมวิวกันครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รายการอาหารกันเลยครับเพื่อนๆ ครับผมขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ก็ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ลูกค้าที่จะมาเยี่ยมเยือนนะครับ ร้านอาหารครัวบนดอยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมมาเที่ยวเขื่อนป่าสักอย่าลืมแวะมาครัวบนดอยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ